ลงไปเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ครับผม
มาเต็มเลยไม่ได้
ต้องอาย
เดินค่อยเดินขึ้นก็ได้ครับ
ผู้หญิงข้างหลังผู้ชายข้างหน้าหันหน้ามาทางนี้ แน่นอนสิบเอ็ดต่ออ่ะอันนี้กี่ต่อนะสิบเอ็ดต่อ
สน.คันนายาวได้ทำการจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันไฮโล ในลักษณะ เป็นบ่อนนะครับได้ผู้ต้องหา สามสิบเจ็ด คนที่ชุมชนสุขอนันต์ ถนนสาม ร้องสามที่จังหวัดมีนศาลจังหวัดมีนนะครับ ได้เงินของกลาง ได้เป็นชิปกับเงินของกลาง สองร้อย สองพัน บาท สองพัน บาทนะครับแล้วก็ไฮโลนะครับเป็นการลักลอบเล่นการพนันไฮโลลักษณะเป็นบ่อน ลักษณะเป็นบ่อนนะครับบ่อนหมายถึงว่าจำนวนคนมากแล้วมีทีท่าว่าจะ เล่นเล่น ไม่เลิกเล่นหลายวันแต่ว่าในครั้งนี้ ทราบว่าเพิ่งเริ่มเล่นได้วันสองวันสองวันแล้วก็ครั้งแรกๆก็คนน้อยแต่ว่าเมื่อมีคนมากก็จะมีลักษณะคล้ายว่าจะเป็นบ่อนแล้วก็จึงได้ทำการจับกุม ฝ่ายสืบสวนได้ไปทราบเบาะแสมาก็เข้าทำการจับกุมโดยขอหมายค้นจากศาลจังหวัดมีนบุรีก็เข้าค้นจับกุมครับผู้ต้องหาทุกคนได้ให้การรับสารภาพ